สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้อีฮงจะมาแนะนำอะไหล่ราคาพิเศษเพิ่งออกมาเลยนะครับ ก็คือแผ่นคลัตช์
ค่ะ
นะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณแจ็คมาร่วมรายการด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นแผ่นคลัตช์ของรถบรรทุกและรถ 6 ล้อรุ่น 240 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมของ ISUZU เรา นะฮะ ก็จะอยู่ในรถ FVM
ค่ะ FAM FTR
FTR นะครับ และหลาย ๆ รุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ 240 แรงม้าของเรา
ค่ะ
นะครับ ในที่ผ่านๆมาเราจะโดนลูกค้า complain ว่าแผ่นคลัตช์เราราคาสูงเป็นหมื่น
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เรามีแผ่นคลัตช์ของแท้ตีเพชรตัวใหม่ออกมาราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ ราคาแค่ 8,900 บาทเอง
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้รับประกันยังไงครับพี่แจ็คอะไรตัวนี้
การรับประกัน6 เดือนหรือ10,000 กิโลรับประกันเท่ากับอะไหล่แท้ตีเพชรเลย
โอ้นะครับ แล้วราคา 8,900 นี่ถือว่าถูกมากนะครับ เพราะแผ่นคลัตช์ข้างนอกเนี่ยประมาณ 5-6,000 บาท
ค่ะ
นะของเทียมนะแต่ของแท้เรา
ใช่
8,900 จ่ายเพิ่มอีกนิดนึงได้ของแท้มีการรับประกัน
ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูงานดีกว่าเนาะพี่แจ็คเนาะโอเค นะครับอ่ะพี่แจ็คเอาแผ่นคลัตช์ออกมาเลยครับ โอเคเอาออกจากถุงเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูครับว่างานของแท้เรานี่กิ๊บกิ๊บนะครับ นะต้องแกะดีๆหน่อยครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปซื้อต่อนะฮะ พี่แจ็ค โอเค นะครับ นี่เป็นไงฮะแพ็คมาอย่างดีนะครับ นะฮะ อีฮงอยากให้ดูอะไรครับอีฮงอยากให้ดูเนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าของเรานี่ครับได้มาตรฐาน นะครับ นี่ฮะแล้วก็รีเวทต่างๆ มีคุณภาพนะฮะเป็นมีเนียมหมดเลยนะพี่แจ็คนะฮะ
ค่ะใช่
นะครับ สปริงต่างๆนะครับเนี่ยแน่นหนานะครับ รวมถึงฟันเฟืองต่างๆ ก็มีความคมใส่เข้าไปสนิทนะครับ ถ้าเรายกดูนะครับ ไม่มีเสียงเลย
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ทุกอย่างแน่นหมดนะครับ ของแท้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ มีมาตรฐานที่สูง แต่ถ้าเราไปซื้อของข้างนอก สปริงตัวนี้มันก็จะค่อนข้างมี
ใช่มันจะของแขกของแขกใช่
ให้ตัวได้นะครับ ยงก็เลยแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถบรรทุกรุ่นนี้ FVM FTR หรือรุ่นเครื่องยนต์ 240 แรงม้า ถ้ามีปัญหาเรื่องแผ่นคลัตช์หมด
ค่ะติดต่อ
แนะนำให้ใช้แผ่นคลัตช์ของแท้
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะเรามีจุดแข็งตรงที่การรับประกัน
ใช่ค่ะ
ครับเท่าไหร่นะครับพี่แจ๊คอีกทีหนึ่ง
6 เดือนหรือ10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่ง
นะครับ มีการรับประกันแล้วมายกที่ยีฮงก็ได้นะครับ ค่าแรงก็ประมาณ 2-3,000 บาทนะฮะ และที่สำคัญถ้าเกิดลูกค้ามีการสั่งซื้อหรือมาสั่งซ่อม
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น นะครับลดแผ่นคลัตช์ตัวนี้ให้ 10% นะครับ ฉะนั้นจะไม่ถึง 8,900 แน่นอน เพราะลดอีก 10% นะครับ สั่งยีฮงได้เลยครับ ทั่วประเทศเราส่งให้หมดเหมือนเดิม
ใช่
นะครับนะฮะ ยังไงก็ติดต่อมาที่เพจยีฮงได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับ วันนี้ยีฮงและพี่แจ็ควันนี้ขอบคุณมากนะครับ และยงไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปยีฮงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ